เกือบเต็มตาแล้ว ยายก็เลยเก็บเอาอยู่เลาะแถวนี่แหละพี่น้อง มากองไว้ซะก่อน โอ้ ขา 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 เห็ดนี่แต่ดอกงามๆ ขาใหญ่ๆ โอ้ย ดอกเห็ดแหม บ้านก็มาก็บ่เห็นเนาะ ก็สวัสดีเอฟซีทุกคนทุกคนเด้อ มาพ้อกับอีสานบ้านดุงกับยาย พาพี่พาน้องมาเก็บเห็ดยูคาหรือว่าเห็ดผึ้งขมเนี่ย พ้อกันในบรรยากาศแดดร้อนๆ พี่น้อง หม่อๆ เที่ยง ปาด หมู่นี้ หมู่นี้อย่างงามเลยพุ่น ปาด มื้อวานนี่ก็บ่เห็นเนาะ มื้อวานนี่มาหาเล็มเอาดอกใหญ่ๆ ยัง ปาด ดอกเห็ดนะ เห็ดอยู่ป่านั่นอยู่พี่น้องก็สิสวย ป่าที่ถูกตัดนั่นล่ะลูก เกิดเห็ดคือเก่า โอ้ย เห็ดเกิดเหง้าไม้พุ่นน่ะ ปาดโธ่ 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 ดอกเห็ดดอกนี้ โอ้ย โอ้ย ขาเห็ดอย่างยาวเลย ถ้าใบยูคาปกเพิ่นสิขายาวๆ จังซี้ล่ะ ขายาวๆ งามๆ ปาด หมู่บ้านนี่ก็มานี่ก็บ่เห็นเนาะ นี่ก็สิบ่ย่างมานี่แหละ อีกกลุ่มหนึ่งพี่น้อง อุ้ย ดอกเห็ดแหม พุ่นน่ะ มันดอกน้อยๆ เด้ โอ้ ดอกเห็ดนี่แต่ดอกงามๆ ขาใหญ่ๆ อวบๆ นี่ดอกนี้ก็คือกัน เก็บง่ายอยู่พี่น้อง อยู่ในป่าจังซี้ ถ้าอยู่นำคูล่ะ เก็บยาก ขาสั้นล่ะนี่ ยูคาหักมาทับกัน เดี๋ยวมันบ่เห็นเนาะ เห็ดมีแต่ดอกงามๆ ใหญ่ๆ ว่ามันบ่แม่นเห็ด ว่ามันใบไม้ บ่แม่นเห็ดตัวนี้ มันสามรอบแล้วพี่น้อง ยังได้ใหญ่ ยังได้บานอยู่ เห็ดดอกน้อยยังมีอยู่เด้นี่ สิเพิ่มกำลังสิเกิด โอ้ย ที่มันเกิดคักเนาะ โอ้ ขา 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 เกือบเต็มตาแล้ว ยายก็เลยเก็บเอาอยู่เลาะแถวนี่แหละพี่น้อง มากองไว้ซะก่อน เพราะว่ากล้องฮ้อนแล้วก็ถ่ายบ่ได้ ยายสิมาปาดขาใส่กะต่าเลย นี่ป่านี่ก็คือสิเบิดกับตานี่ล่ะ กล้องฮ้อนได้มานั่งอยู่ฮ่ม เก็บมารวบรวมกันมา มาอยู่ ปาดใส่กะต่าเลย โอ้ย ดอกเห็ดนี่ก็จะมันใหญ่ คอมเมนต์มาได้เด้อพี่น้อง บ้าน พี่น้องบ้านเอฟซีนี่เป็นจั่งใดดอกเห็ด ดอกเห็ดเป็นคือบ้านยายบ่ ดอกเห็ด โพดโพอีหลี บางช่วงบางตอนก็สิบ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง กล้องฮ้อนพี่น้อง ลางเทื่อก็ดับไป ยายว่ามันเป็นอีหยัง โอ้ย อ่อนซ้อนเห็ดเนาะ โลหนึ่งสิบ่ถึง 10 ดอกเลยนะ ใหญ่คัก นี่ยายก็คือสิเข้าบ้านที่นี่แหละ ฮ้อนซะเหลือเกิน จะมาพักผ่อนซะก่อน โอ้ย ยังไปสวดตาอยู่เด้อ ตรงนี้มันใส่ปะ ไปแล้วเด้อพี่น้อง นี่อีสานบ้านดุงกับยาย ไปสิพาน้องมาเก็บเห็ดยูคา นี่ก็ได้กะต่าคลิปที่สอง แต่ว่ามื้อนี้ได้สี่ตาแล้วพี่น้อง สองตานะ บ่ได้เฮ็ดคลิป เพราะว่าเพิ่นเป็นป่าหกๆ ยายเลยบ่เอากล้องเข้าไป เพราะว่ามันหกพี่น้อง ฟ้าวเก็บฟ้าวออกมา ยายก็ขอจบคลิปเท่านี้เด้อ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตาม ขอบคุณหลายๆ จ้า เข้าบ้านก่อนพี่น้อง พ้อกันใหม่มื้อใหม่คลิปใหม่เด้อ